กับโดยนักวิชาการทางด้านรัฐศาสตร์ก็ระบุนะครับว่าสถานการณ์ทางการเมืองของประเทศไทยณขณะนี้ก็ยังคงมีคนคอยบงการอยู่เบื้องหลังนะครับโดยใช้รูปแบบการต่อสู้แบบมวลชนเครือข่ายพร้อมย้ำว่าคนไทยสิ้นหวังในการทำงานของกกต.ครับ นายพิชญ์ พงษ์สวัสดิ์รองคณบดีรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกล่าวถึงความขัดแย้งทางการเมืองของไทยในขณะนี้ว่าสิ่งที่มองไม่เห็นทางการเมืองไทยมีอีกมากไม่รู้ว่าใครอยู่ข้างหลังนายสุเทพ เทือกสุบรรณแกนนำม็อบประชาธิปัตย์ อย่างไรก็ตามมองว่าการเคลื่อนไหวของมวลชนในครั้งนี้ไม่ใช่การเคลื่อนไหวที่มีการวางแผนมาอย่างสมบูรณ์แต่เป็นการวางแผนแบบเครือข่ายวัดพลังกันด้วยเครือข่ายเปลี่ยนจากการเมืองแบบขบวนการมวลชนในแบบเดิมการวางแผนเครือข่ายก็ทำควบคู่ไปกับการเมืองแบบมวลชน แต่การเมืองมวลชนไม่ใช่แบบขบวนการที่เข้มงวดอย่างที่แกนนำสามารถสั่งการได้โดยตรงแต่เป็นการเคลื่อนไหวในแต่ละวันเพื่อเรียกร้องให้เครือข่ายมาสนับสนุนทุกฝ่ายมีเครือข่ายและมีการระดมการสนับสนุนในรูปแบบต่างๆ การเคลื่อนไหวแบบนี้ดูเหมือนไม่มีเอกภาพแต่มีการเชื่อมโยงกัน นายพิชญ์กล่าวอีกนะครับว่าปัจจุบันนี้สังคมไทยหมดหวังและไม่ไว้วางใจต่อการทำงานของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ชุดนี้อีกแล้ว เพราะไม่เคยแสดงออกให้เห็นถึงความเชื่อมั่นศรัทธาที่มีต่อการเลือกตั้ง และอธิบายให้ประชาชนทราบเลยว่าทำไมปล่อยให้มีการเลือกตั้งวุฒิสภาได้แต่ไม่ให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร การทำงานของกกต.ก็ไม่ตรงไปตรงมาไม่ทำให้การเลือกตั้งมีความหมายและไม่สามารถตอบสนองความต้องการของสังคมได้การเลือกตั้งที่ผ่านมาประเด็นใหญ่ไม่ได้อยู่ที่การซื้อเสียงแต่อยู่ที่การทำหน้าที่ของกกต.ซึ่งไม่พยายามทำให้สังคมรู้สึกว่าการเลือกตั้งนั้นนอกจากต้องโปร่งใสและยุติธรรมแล้วก็ต้องทำให้คนที่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งมีความตระหนักในถึงคุณค่าของการเลือกตั้งด้วย สิ่งที่เห็นจากกกต.ก็คือความพยายามที่จะไม่จัดการเลือกตั้ง ซึ่งการที่ไม่ทำหน้าที่ของตัวเองก็สะท้อนให้เห็นว่ามีการกระทำอะไรบางอย่างอยู่และสิ่งนี้ไม่ใช่ธรรมชาติ นายพิชญ์กล่าวต่ออีกนะครับว่าอย่างไรก็ตามเราสามารถยืนหยัดอยู่บนความขัดแย้งนี้ได้โดยการจำกัดวงการเมืองให้แคบลงพยายามสร้างสะพานเชื่อมโยงต่อกันและกัน จะมองว่าตัวเองเป็นฝ่ายถูกอยู่คนเดียวไม่ได้ต้องมองว่าความขัดแย้งเป็นเรื่องธรรมชาติการตัดสินใจอะไรต้องมีที่ยืนให้แก่อีกฝ่ายด้วยครับ